กับสวัสดีครับกับสวัสดี FC ทางช่องทุกทุกท่านครับ กลับมาพบมาเจอกันนะครับเสาร์นี้เป็นเสาร์ของวันที่3เป็นเสาร์ของวันอังคารที่3นะครับ ถือว่ามาพบมาเจอกันแต่เสาร์นะครับ เมื่อวานนี้ต้องขออภัย FC นะครับเมื่อวานนี้แอดวิไลนะครับ บ่ได้ลงคลิปตัวเลขแนวทางฝากตอน FC ทางช่องกัน นะครับก็ต้องขออภัย นะครับเนื่องจาก มี หลายประการนะครับก็คือ1นะครับFC ที่ติดตามนะครับก็คงจะรู้กันเมื่อวานนี้นะครับหลังรัฐบาลประกาศผลไป แอดวิไลก็ได้สรุปตัวเลขแนวทางนะครับกับมี นักคำนวณนะครับส่งมา 2-3 สำนัก แต่ว่าแอดวิไลนะครับติดธุระเมื่อวานนี้เดินทางตั้งแต่ตี 2นะครับ ไปทำธุระที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ กลับมากับช่วงประมาณ5 โมงกว่าๆนะครับ หลังจาก5 โมงกว่าๆก็เลยได้ไป นะครับ มีงานขาวดำนะครับไปร่วมงานขาวดำต่อ ก็เลยบ่ได้ลงคลิปตัวเลขแนวทางฝากตอน FC ทางช่องกัน ตอนนี้แอดวิไลก็ถือว่าติดต่อไปหลายสำนักแล้วนะครับที่ทางช่องเขาติดตามกันอยู่นี่ เดี๋ยวสำนักใดมาก่อนก็ถือว่า นำเสนอให้ FC ได้ติดตาม ตามลำดับเลยนะครับเอา ตามที่มาเร็วมาช้านะครับ เซียนน้องไม้เมืองระยองครับมาเป็นสำนักแรกงวดนี้นะครับงวดที่ผ่านมาครับสัญจร จังหวัดบึงกาฬน่าเสียดาย ฐานแนวทางแตก 2-1นะครับถือว่าเข่ากันหลายสำนักเลยนะครับสำหรับชุดล่างนะครับ ล่างแตก 2-0 ชุดบนนะครับก็คือ รางวัลที่1นะครับชุดบนก็คือ 52นะครับ น่าเสียดาย หลายสำนักนะครับติด 2-1 สรุปแล้วนะครับ น้องใหม่เมืองระยองนะครับมาเฉพาะเหล็กวิ่งนะครับชุดจับคู่สำหรับราง 20 มีเฉพาะ 21 เสียแต้มเดียว แล้วก็ 3 เป็นหลักร้อยนะครับ แนวทางชุดบน 352 นะครับปรากฏว่าเซียนน้องใหม่เมืองระยอง สามารถหลักร้อยบน นะครับ 10 2มาหลัก10ล่างนะครับนี่คือตัวเลขแนวทางของ เซียนน้องใหม่เมืองระยองที่จะนำเสนอ เป็นสำนักแหลกในงวดนี้คือ16มิถุนายนนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ FC นะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางกัน สำหรับเซียนน้องใหม่เมืองระยอง16มิถุนายนเข้ามาติดตามกัน ว่าแนวทางจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวค่อยแคปหน้าจอ นะครับพร้อมกันนะครับตอนนี้ นะครับเวลาก็คือ ตีสี่แปดนาทีนะครับ ตีสี่แปดนาทีนะครับ เวลาครับ ตีสี่แปดนาที เพราะว่าแอดวิไลนะครับ มาผมมาเจอกันแต่เช้าเพราะว่าแอดวิไลจะได้ไปนะครับมื้อนี้เป็นวัน เฉลิมพระเกียรติ นะครับ เฉลิมพระเกียรติก็คือเอาง่ายๆก็คือ สมเด็จพระราชินีร10นะครับวันที่3แอดวิไลจะได้เดินทางไป6 โมงเช้านะครับจะได้เดินทางไปที่ ตัวอำเภอนะครับไปร่วมงานเฉลิมฉลองก็คือไปช่วงเช้าจะมีการ ทำบุญตักบาตรนะครับทำบุญตักบาตรเสร็จก็ต้องไป นะครับไป ลงนามถวายพระพรนะครับ ต่อ นะครับก็เลยมาพบมาเจอกัน กับ FC ตะเสาแหน่จักหน่อยมือนี้นะครับ งานหลายอารยานะครับเดือนนี้ถือว่าวันสำคัญหลายนะครับ มิถุนายนนะครับ อาเซียนน้องใหม่เมืองระยองครับเริ่มกันเลยนะครับเข้าสู่ตัวเลขแนวทางกัน งวดนี้นะครับ16 มิถุนายน68เข้ามาเริ่มจากเลขวิ่งกันก่อนนะครับ งวดที่ผ่านมาเขารู้แล้วว่ามาทั้ง2 3มาหลักร้อย2มาหลักสิบล่างนะครับ งวดนี้เซียนน้องใหม่เมืองระยองครับ16มิถุนายนได้มาที่ วิ่งได้มาที่9กับ8นะครับ9กับ8นี่คือเลขวิ่งของเซียนน้องใหม่เมืองระยอง ได้9กับ8นะครับ ชุดจับคู่นะครับ งวดนี้แนวทางนะครับของ เซียนน้องใหม่เมืองระยองนะครับ6ชุดเหมือนเดิมกับงวดที่ผ่านมานะครับ เริ่มจากชุดแรกครับ98 96 97ต่อไปครับ 68 68 78สุดท้ายครับคือ 95จับออกมานะครับได้6ชุดนะครับ ได้6ชุด เซียนหนองไม้เมืองระยองครับมาคลิปเดียวจบเหมือนเดิม นะครับสูตรมัดรวมบนล่างนะครับ FC เบิ่งให้ดีนะครับเป็นสูตรมัดรวม บลบนล่างนะครับ วงกลมมาให้2คู่นะครับ วงกลมมาให้2คู่ นะครับคือ เดี๋ยวทวนตัวเลขอีกรอบนึงนะครับวิ่ง9กับ8นะครับบนล่าง9กับ8จับคู่ครับ ได้98 96 97 68 78และ95ครับสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะให้แคปหน้าจอทั้งของเก่าของใหม่ ของเก่าก็มาเฉพาะเล็กวิ่งนะครับเสียดายเฉียดแต้มเดียว สำหรับชุด ล่างนะครับ20เสียนน้องใหม่เมืองระยองวงกลมที่21นะครับ งวดนี้นะครับ16มิถุนายนคู่แรกครับวงกลมที่98เบิ่งให้ดี98ชุดที่2ครับ96สองคู่แค่นี้นะครับถือว่าสรุปเลยนะครับ สรุป มาคลิปเดียวจบนะครับสรุปวันที่ ครับเสาร์ของวันที่3ครับ สรุปวันที่3มิถุนายน นะครับนี่คือมือสรุปแนวทางนะครับถือว่าสรุปเลยนะครับมาคลิปเดียวจบ น้องใหม่เมืองระยอง เอาฝากแชร์ไปนะครับให้กำลังแรงใจเซียนน้องใหม่เมืองระยองนำ นะครับสำหรับคลิปนี้จากลากันไป คลิปหน้าเป็นของสำนักใดรอติดตามกัน สวัสดีครับ